ออวโววาวกูดธ oh, wow, นาคารสินค้ายินดีต้อนรับขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ขนมเปี๊ยดสดสูตรแต้จิว๋วหรือขนมเปีย๊ยไหวพระจัน์ทรใชน cake, ้นีสมูนเค้กสวรรค์บนปลายลิ้นที่ได้ชิมได้ลิ้มลองมังสวิรัตหรืออิสลามก็ทานได้นักเที่ยวสายชิมหรือทุกท่านที่ได้ไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีมักจะมาชิมมาลิ้มลองของดีเมืองสุพรรณเพราะที่นี่ มีขนมดีขนมเด็ดขนมเปี๊ยะสดสูตรแต้จิว๋วด้วยสูตรลับของขนมเปี๊ยะที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทั้งคุณภาพและรสชาติความใหม่สดที่อบจากเตาทุกวันอุด,ดมด้วยคุณค่าทางอาหารและโปรตีนขนมเปี๊ยะสดสูตรแต้จิว๋วไส้ถั่วไส้ฟักไส้ถั่วผสมฟักไส้ถั่วดำเป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลายถ้านับอายุ การสืบทอดคุณค่าจนถึงวันนี้ก็ร่วม80ปีกันเลยทีเดียวขนมเปี๊ยสดสูตรแต้จิว๋วหรือขนมเปี๊ยสดไว้พระจัน Chinese, cake, oh, wow, good, ทร์ไชนีสมูลเค้กโอโหวาวกูดธนาคารสินค้าสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ